สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงเอาภาพและบรรยากาศบุญเบิกบ้านมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นประเพณีของไทยอีสาน มาแต่พ่อแต่แม่เกิดขึ้นมาก็เห็นแล้วเนาะ ประเพณี สิเอามาในคลิปของคุณกัลยา ถ้าเบิ่งหวยคุณกัลยาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจ๊แดงจะให้เบิ่งค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นธงหน้างัว เพิ่นสวดเพิ่นหยังแล้วก็สิไปทิ้งท้ายบ้านเนาะ ให้ดวงวิญญาณ ให้ภูตผีปีศาจประมาณนั้นล่ะ ข้าวปลาอาหาร ปลาแดก เกลือ ใส่เบิดค่ะ อาหารมีอิหยังในครอบครัวเฮาใส่ลงเบิด พริก เขือ เกลือ ปลาร้า แล้วก็ตัดเล็บตีนเล็บมือใส่ ผมใส่ นี่น้ำอบน้ำหอม น้ำอบน้ำหอม เพิ่นทำพิธีแล้ว แล้วก็ถือไปบ้าน รดคน รดสัตว์ รดอันนั้นเนาะค่ะเนาะ รดล้างหน้า ตบหัวเป็นสิริมงคล ใส่ชุดขาวค่ะ สิพาไปเบิ่งอาหาร ปู่ก็บ่ทันมา ฮะ เดือนสกาวเพิ่งตื่น แต่รอมาใส่บาตรก็ได้ หรือสิเอาไปร่วมนำเพิ่น เอาไปให้เพิ่น พุ่นนะพุ่น นี่ค่ะ บ้าพะเนี่ย เดือนสกาวเพิ่งตื่น รอพระมาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่ก่อน เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งหวยคุณกัลยางวดที่แล้วก็พลาดเป้าเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วก็พลาด เทิงบนเทิงล่างเทิงตัววิ่ง เรื่องอาหารข้าวหวาน นี่เดศาสตร์ข้างหลังเยี่ยมแม่ทิม แผนกพัดวี มื้อเช้าก็ได้มาจัดซอยเพิ่นแหละค่ะ ผู้ใดล่ะ
แม่ไส้เนี่ย
อ๋อ แม่นหวะ ป๊าด เพิ่นเป็นผู้จั่งซี้ เดี๋ยวมาเอาคลิปคุณกัลยา เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งกัน บ่ทันได้ทาหน้าแต่งหน้าเลย เออ แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้
บ่ได้ทาลิปทาหยัง บุญเบิกบ้าน โอ้ย แกงหน่อไม้ใส่ทุกอย่าง แกงเปอะ คนไทยอีสาน คนไทยเอิ้นแกงเปอะเนาะค่ะเนาะ มีทุกอย่างเลย ขนมจีบ มะม่วง
มาทำบุญ บุญเบิกบ้าน
เพิ่นนะ อาหาร แม่ก็จัดซอยเพิ่นแล้วล่ะ คือพ้อกล้องแล้วก็เลยมาเอาให้ถ่าย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอยู่ในศาลากลางบ้าน ติดบ้านเจ๊แดงล่ะ ติดบ้านเจ๊แดงเดือนสกาวพฤหัสนี่ล่ะ ค่ะ ประเพณีอีสานตั้งแต่โบราณกาลนานมาเนาะค่ะเนาะ สืบทอดกันมาบุญเบิกบ้าน เพิ่นก็สิมีสายสิญจน์โยงไปทุกเฮียนเด้อค่ะ สายสิญจน์สิโยงไปทุกหลังคาเฮียน สวด 3 คืน ครบ 3 คืนแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อฉันจังหันในบ้าน คนมาแต่กรุงเทพฯ บ่ได้มาบ้านเป็น 10 ปี 10 กว่าปีแล้ว <laughs> มาแต่กรุงเทพฯ นี่ค่ะ เอา ขวัญฟ้า ขวัญฟ้า ขวัญฟ้าพาโชค มาแล้ว ทำบุญเบิกบ้านอยู่ไสก็มาเนาะค่ะเนาะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งหวยแม่กัลยา ภาพและบรรยากาศมาให้เบิ่งก่อน
เฮ็ดจั่งใดล่ะสวย ใส่ตามมีตามเกิดนั่นล่ะ
แม่นหยังล่ะ เป็นอันนี้ผ้าหวานเนาะค่ะ ผลไม้นะคะ ผู้จัดกับผู้งามงาม แม่มดแชนแนล โอ้ย แม่นั่น แม่นก สีนก นกแชนแนล หุ่นงามไม่ได้สิได้หุ่นงามคือเจ้า สิลดหยังกับข้าวก็หลายว่าซั่นเนี่ย อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนาะ พยายามลดหุ่นก็บ่ลด สิพยายามลดหุ่นก็บ่ลดอีก จะบ่ใครกินวะ ว่าลดจัก 5 โลก็สิหุ่นเพรียวพอดีแล้ว ค่ะท่านผู้ชม ภาพนี้บรรยากาศเนาะ เป็นบุญเป็นงานกลางบ้าน บุญเบิกบ้านค่ะ
ตัสสะ อานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัทวา อันตรายา จะ นาสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุโน
ใส่บาตรค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ บรรยากาศใส่บาตร
ญาณาคเตนะ วิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคะลา ตะ โย วายาโน ทินาทิเน สะระเต มะทันติ เอตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัท
ใจ
52บ่
ใจ
นี่สองนี่บ่นี่หาบ่นี่
โอ้ยอันเด็กก็ได้
ขวัญขวัญมึงดู
โอ้แม่ออกแม่วัด
โอ้ยอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
โอ้ย
จับก่อนเอา
แม่นบ่
แม่น
แม่นคือผมว่าบ่52บ่นี่
เขาเจ้าว่าหาสอง
แม่นบ่สะเกา
เจ้าว่าหาซองว่าน้ำกระเจ้าน่ะเขาจะบอกตัวอื่น
ซุ่มแม่วัด
บ่นี่เนี่ยไม่เห็นอยู่นี่ไหม
52
เนาะ
นี่ยังกลางๆอยู่
52 น้ำกันนั่นล่ะก็เจ้าเห็น52
คนจะได้เอาบ่
ไปน้ำกันยังถือ
ห้า
โอ้เอาได้ก็ได้
เขาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ52
<laughs> ย่อมาค่ะย่อมาได้ก็เป็นเลขแต่เป็นเลขเบิด โอ้ย
ว่าเขาไปซื้อลอตเตอรี่เอา
<laughs> 52มันแล้วอยู่เมืองแตง <laughs>
ถือมันลงไปยังหน่วยเดียวนึง
ฮะ ไว้นั่นล่ะ ให้เบิ่งหลายคน เขาเจ้า ซุ่มย่อพระเขามา ย่อมาว่า52เนาะ <laughs> อันใดก็เห็นเป็นเลขเบิดเนี่ย
สารนังวา รัง เอเตนะสา จา เท นะ
ดับเทียนชัย
โห
เพิ่นเอิ้นดับเทียนชัย
ตุเต ชัย
เห็นบ่
มังคลัง นาทิเม สรณังอัญญัง ธัมโม
พิธีเสร็จสิ้นลงไปแล้ว
เม ส รณังวารัง
ค่ะท่านผู้ชม หลังจากจบแล้วหลังจากล้างถ้วยล้างชามแล้วฝนก็ตกค่ะ ได้ภาพบรรยากาศมากับเสียงฝนนี่ล่ะ ฟ้ามืดฟ้ามัวฝนตกลงมาค่ะ หวยคุณกัลยางวดวันที่1 มิถุนายน 2565ค่ะ789จับคู่ให้73 83 93 873 883 893 979 983 993ให้3ตัวมานำเด้อค่ะเด้อพิจารณาไว้พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวที่ เด่นล่าง1กับ2ค่ะ14 15 16 17 24 25 26 27ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้องวดที่แล้วก็พลาดเป้าไปมันฝากขอโทษขออภัยมา10 งวดผิด2 งวด3 งวดค่ะท่านผู้ชม แนมเบิ่งงวดนี้สิผิดอีกบ่ แนมไป เนาะ โชควาสนาของเฮางวดที่แล้วบุญมีบ่พร้อมกันค่ะ เพิ่นว่าบุญมีบ่พร้อมกัน เนี่ย งวดนี้หวันว่าโอ้ยฝนค่ะฝนฝนฝน แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมได้ยินเสียงเจ๊แดงบ่ ก็สิได้ยินเนาะแต่ว่าเสียงฝนก็ดังแฮงๆอยู่นำเจ๊แดงนี่ งวดก่อนก็พลาดเป้าไปงวดนี้ก็คิดว่าจะถูกนะ73 83 93เนาะค่ะ3มา เอา7ไปใส่8ไปใส่9ไปใส่เนาะค่ะตัวเดินก็คือ789เนาะค่ะ ตัวอยู่ซื่อๆก็คือ43นั่นล่ะ <laughs> 873 973 883 983 893 993น่ารุ่น น่ารุ่นค่ะเห็นตัวใดก็งาม เอาคือตกแห้งแถวละฝนนี่ มาท่ามกลางสายฝนขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันสนใจสครีมก็ทักมาค่ะ ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะทุกคลิปทุกคลิปเฮาสิขึ้นเบอร์โทรให้สนใจครีมก็ทักมามีทั้งกาแฟเม็ดฟู ชูกำลังเนาะค่ะเนาะเม็ดฟู ชะลอวัย สบู่ ลดรอยเหี่ยวย่นนะคะโอ้ยสบู่ฝ้ากระจุดด่างดำนี่ริ้วรอยเหี่ยวย่นตัวนี้ค่ะตัวนี้เนาะหน้าท่านจะดีสวยเลยคือหน้าเจ๊แดงใส่มาปีกว่าแล้วหน้าเจ๊แดงนะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเห็นผลในระยะยาวเนาะ แล้วก็ตัวนี้ทากลางวันค่ะสีขาวนี้ทากลางวันเนาะ ไอ้ ตัวนี้กับตัวคือกันค่ะ day cream night cream มาในรูปลักษณ์กล่องเนาะ จะได้ขายคู่กันกับตัวนี้เนาะค่ะเนาะ1ชุด1,300เก็บเงินปลายทางสินค้าของเฮาเก็บเงินปลายทางตลอดค่ะท่านผู้ชมโอ้ยฝนกับแม่นตกแห้งขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเป็นบ่ม่วนบ่มันเด้อเบิ่งแค่คลิปเดียวนี่ล่ะค่ะมื้อนี้เอาเฉพาะหวยคุณกัลยาท่านอื่นๆเอาไว้ก่อนฝนตกเนาะค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงและติดตามเจ๊แดงจนจบนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ